DJ SPG Remix.
นี่ก็มาอยู่กับสวนไม้ด่างบ้านจ่าสูนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนดินบอนกระดาษจ้า เอาคุณพ่อทำอะไรจ่าสูทำอะไรจ้า
ขุดไข่ขุดไข่
อ่ะขุดไส้ก่อน
หาเปลี่ยนดิน ไม่รู้มีมั้งไหมแต่ต้นมันแก่เยอะแล้ว ยกยอดมาสองครั้งแล้วเหรอ
นี่แม่แก่ของสวนเลยนะคะ
ยกยอดมาสองครั้ง
นี่ไหมสวยไหมนี่แม่แก่ของสวนเลย หาใกล้กันเหล่า
ไม่รู้จะมีเปล่าเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้ว ยกยอดมาสองครั้งแล้ว
เดี๋ยวก็ให้หน่อเยอะนะหน่อก็สวยทุกต้นเลยนะ อันนี้ให้หน่อเยอะ มีบ้างไหมมีบ้างไหม
ไม่มี
เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆก่อน
ไม่ตำรากเอารากก่อนเอารากก่อน
เอารากก่อนอันนี้เปลี่ยนดินเนี่ยไม่บอน
เปลี่ยนดิน
เปลี่ยนดินเปลี่ยนดินวันนี้เราเปลี่ยนดิน ดินเมื่อถึงอายุ1 ปีนะคะดินก็จะเสื่อมสภาพอัตโนมัติเหมือนกันเราก็ต้องเปลี่ยนให้เขาใหม่ ต้นจะได้ใหญ่ๆอวบๆให้ลูกเยอะๆ นี่ค่ะเห็นไหมเราเปลี่ยนดินอย่างนี้เลยนะเราก็จะเอาดินก็ออกเลย เพราะ1 ปีดินต้องเปลี่ยน1 ครั้งนะคะสารอาหารเขาไม่พอละ
เปื่อยยุ่ยมาแล้วเหรอ
แต่ดินก็ยังโอเคอยู่นะแต่รากเยอะเนาะ รากเยอะมากเลย นี่ต้องคุยแบบนี้เลยนะคะ รากของเขาก็ต้องเอาให้หมด
ลากไว้มันคือ
หนัก มีการหนักด้วย เนี่ยค่ะข้างล่างจะเป็นต้อเปิดนะแต่ต้อในดินในท่อเราก็ต้องเปลี่ยนให้เขา นี่เดี๋ยวนี้ก่อน นี่ไหมคะ
น่าจะได้ไปยาว
อันนี้ไล่ลากมาเลยนะ ไล่ต่อไปเลย
ไหนหาใครมาแล้ว
หาไข่กันน้องเราก็ เจ้าแม่แกขึ้นล่ะ ให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด ต้นของเขา และนี่ลูกของเขาทั้งหมดค่ะ ได้จากต้นนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย นี่คือต้นแม่พันธุ์ของสวนค่ะ แล้วก็ลูกที่ได้ทั้งหมด ก็ให้หน่อกับต้นเนี้ย ประมาณเกือบ200ต้นแล้ว นี่สวยไหม ไข่เขาไม่มีเพราะว่าหน่อได้เยอะ นะพอนะไข่ไม่มีนะ
มันแก่ตัวมันขึ้นมาเป็นหน่อหมดแล้วเหรอได้จากกุดขึ้นมาจากไก่ก็เยอะแยะอยู่
เนี่ยไล่รากอย่างนี้เลย รากเยอะนะพอนะ มีรากเขาเยอะเห็นไหมเขามีตาหน่อด้วยแต่เราจะไม่เอาของเขาแล้วนะ เราจะไม่ทำอะไรกับเขาแล้วต้นนี้ นี่เลยค่ะ
ตอนนี้รากผมหมดแล้วนะเริ่มจะยกออกขึ้นมาแล้ว
โอ้
ขึ้นมาแล้วค่ะ
ยนี่
เดี๋ยวไปล้างรากล้างอะไรเรียบร้อย
นี่ขึ้นมาแล้ว
ตำดินใหม่ให้แม่แกอยู่
แม่แก่ของสวน ให้ลูกหลานเลนโหลนประมาณเกือบ200ต้นนี่เป็นแม่พันธุ์ที่สวนเลย ไม่ให้แล้วไม่ให้ใครแล้วต้นนี้ <laughs> ไม่ขายด้วยนี่สวยอลังการลานเป็ด นี่แกสวยมากนี่ แม่แกอายุหลายปีนะปอนะตอนนี้อายุกี่ปีได้ปอ
ประมาณ5 ปี
ต้นนี้ประมาณ5ปีลูกค้าต้นนี้ประมาณ5ปีแต่เราตำเสา2รอบแล้วพอแล้ว
ตามสารรอบตอนนี้หัวก็ฟุตหนึ่งข้างหลังช่วยข้างหลังช่วย
นี่เมื่อครั้งที่แล้วก่อน ตำเป็นชิ้นตาหมดเลยแล้วก็ได้ชิ้นตาแล้วก็ได้ไล่ได้ลูก เนี่ยนี่ได้หมดเลยกับต้นนี้แหละค่ะนี่ลูกของเขานี่ ลูกหลานเลนหลูน นี่สวยไหม นี่ตรงปกด้วยเหมือนกันเลยนี่ลูกหลานลินโหลนค่ะ
เนี่ยร่องรอยการยกยอดครั้งที่สอง
โอ้เนาะคุณบองตาอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็พุทธกว่าแล้วครั้งที่สามขึ้นมา
โอ้นี่
1 ปีนิดๆเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยหนูตำเป็นบ้องตาผ่าเลย
ยกยอดวันนั้น
ยกยอซ่องหรอไปนะพอใช่ไหม โอ้ อายุ5 ปีนี่ ไปแบบสวยๆเลย นี่ของเขาไปแบบสวยๆเลย
เปิดมาที่
ได้ นี่ลูกหลานเลนโลนอยู่นี้ค่ะ นี่ชำไว้ไม่เคยปอขายสักครั้งหนึ่งเนี่ยชำได้ประมาณ 2-3 วัน ทำความสะอาดให้เรียบร้อย หมดเลยนะ
นี่
ตาอะไรไม่มีเลยเนาะ
ขึ้นหมดเลย
หมดเลย นี่ลูกค้าดู
ไม่ใช่ตาเลยตามันมีหมากนี่แต่ว่าไอ้โน่นหมดเลย
นอ ใครไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เลิกแล้วเลิกแล้วไม่แก่พอแล้ว
ทีนี้เหลือไว้เป็นตำนานค่ะ
เอาไว้ดูสวยงาม ยกตั้งไว้หัวสูงไปเลย
อันนี้ไว้โชว์แล้วแม่แก่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วไม่ทำแล้วด้วยสงสาร เห็นไหม งูเลยเนาะบองกุด โคนคือใหญ่มากอะสูงมาก ใหญ่ด้วยโคนบ้องโคนใหญ่มาก นี่ตาคุณ
ไม่ ถ้ากว่าไม่ออกกล้องกลางทุ่งเป็นเม็ดนะวะ เนี่ยนี่ก็พุดกว่าอยู่
อันนั้นฟุตฝ่าเลย
ครั้งแรกที่ตัดยาววันนี้ล่ะ
ครั้งแรกนะเป็นเกือบนะเป็นซอกเป็น50 เม็ดได้นะบอนะ50 เซนนะ
น่าที่เป็นเลย
50 เซนได้ลูกค้า
เพื่อ
ตอนนั้น
ตัด
บูดได้กินตาหลายกินมาก เราก็ผสมดินเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ ดินสูตรลับนะคะบอกไม่ได้นี่ แล้วก็เอาไม่แก่ลงเลย เอาไปต่อ นี่นะคะปูรากให้ดีด้วย ปูไปเลยค่ะ อันนี้จัดระบบรากหน่อยนึง
จะถ่ายเอ็นไปด้วย
น้องปอยเอาไปตังไหน นี่ไหมจัดแบบเอ็นเอ็นให้ด้วย อยู่ไหมอยู่แล้วนะ โอเค
เสร็จพิธีทางการ
<laughs> นี่จัดระบบรากให้เขาด้วย นี่นะคะเคล็ดลับดูกันเอาเองเลยใส่อะไรเท่าไหร่ไม่บอกนะให้ดูเอาเองนะ ไม่มีดินภูเขาไฟนะ <laughs> ไม่มีใบก้ามปูนะคะเอาดูกันเอาเองเลยสูตรลับสูตรลับ
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่ปุ๋ยอะไรขี้วัวค่ะ
หัวเทน้ำเกี่ยวเทน้ำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแค่นั้นเองง่ายๆค่ะ
เดี๋ยวรดน้ำก็เสร็จพิธีสวัสดีคุณยาย
<laughs> คุณยายสวยเหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะง่ายๆ
เรียบร้อยแล้วครับผม
โอเคเรียบร้อยค่ะ โอเคเสร็จ สวยงามเหมือนเดิมค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะขอบคุณค่ะ
JSPG Remix.